สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับช่อง Natthakit Biker TH นะครับผม ในวันนี้ครับเราจะมา แกะกล่องครับเจ้า OnePlus 10T นะครับซึ่งเป็น มือถือ นะครับรุ่นใหม่ ล่าสุดเลยมั้งของ OnePlus ได้นะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ OnePlus 10T ครับก็เป็น CPU 8 Plus Gen 1 เนาะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับปัจจุบันนะ ตัวนี้ครับเป็นเครื่องUK นะครับนี่ เครื่องของ UK นะครับผมซื้อที่ร้าน T-Mobile นะร้านต้นไม้ที่เขาเรียกกันร้านต้นไม้เนาะ เครื่องตัวนี้เป็นนี่ครับเป็นแรม8นะครับรอม128นะครับผม เป็น Moonstone Black นะครับสีนะฮะ ทำไมถึงว่าผมเอาแค่แรม8 128นะครับเพราะว่า เครื่องนี้เอามาใช้กดงานนะครับผมดังนั้นเครื่องมาใช้กดงานเนี่ยเครื่องตัวนี้มันจะโล่งๆครับไม่มีแอปอะไรหรอก ดังนั้นก็แค่แรม8ก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมก็เลยเลือกเป็นแรม8มานะครับแต่ว่าตัวที่เข้าไทยนะครับที่เป็นศูนย์ไทยอาจจะเป็นแรม16นะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ก็นี่ครับ Snapdragon นะครับ 5G นะอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นเครื่องที่ทำในประเทศจีนนะครับ ผลิตนี่ใหม่ๆเลยนะ โอ้โห วันที่9นี่เอง <laughs> ประมาณ10วันนะครับมาถึงมือผมแล้วนะครับเครื่องนี้ผลิตใหม่เอี่ยมนะครับแต่นี่ผมแกะไปเทสที่ร้านที่ผมไปรับมาเนี่ยแล้วนะแต่ว่าผมเอามาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเปิดกล่องเลยเราพูดถึงกล่องก่อน กล่องมันจะ เราที่เรารู้กันนะ <laughs> มันได้อิทธิพลของ Oppo มาเยอะแหละมันก็เลยจะกลายเป็นกล่องสั้นแล้วนะครับไม่ใช่กล่องยาวเดี๋ยวผมหยิบกล่องของ OnePlus 8ให้ดูก่อน นี่เครื่องนี้นะครับอันนี้คือ OnePlus 8นี่เอากล่องมาเทียบดูเห็นไหม กล่อง OnePlus 8ยาวกว่าแล้วก็ตัว 7T นะครับนี่ OnePlus 7T นะครับดูกล่องนะฮะ นี่ครับอันนี้ 7T อันนี้8อันนี้ 10T นะครับผมก็8กับ 7T กล่องเท่ากันแต่ 10T กล่องเล็กแหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะครับ มา เปิดกล่องเลยนะครับ นี่ มีโลโก้ 10T อยู่นี้ด้วยนะโอ้โหอย่างเท่ ปึ้ม ข้างในไม่มีอะไรนะครับโล่งๆนะฮะ เปิดมาก็เจอกับกล่องน่าจะเป็นกล่องคู่มือนะครับนี่แล้วก็เปิดขึ้นมาปึ๊บ ข้างในก็น่าจะเป็นพวกอะไรไม่มีเคสนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยว่ามันไม่มีเคสแถมมาให้นะครับทุกคน นี่ครับขออนุญาตนะครับถ่ายมือเดียวก็เลย ต้องใช้แบบนี้นิดนึงนะครับชึบนี่ นะครับมันก็จะมีพวกนี่ครับสติกเกอร์นะครับนี่ เป็นคู่มือ นะครับนี่คู่มือนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิมแล้วก็กระดาษที่เหมือน กระดาษที่เขาเขียนมาจากผู้บริหารนะครับนี่เข็มจิ้มซิมนะครับเราขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับนี่คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือนี้ปึ๊บ เดี๋ยวนะมันหยิบยากหน่อย <laughs> อึ๊บ นี่ครับตัวเครื่อง นี่นะเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่อึ๊บ นี่ครับ เราจะเจอกับอะแดปเตอร์ที่ผมบอกเลยว่าอะแดปเตอร์นะครับ หนักชิบเป๋ <laughs> หนักมาก ผมไม่เคยเห็นอะแดปเตอร์ OnePlus ที่หนักเท่านี้มาก่อนเลย นะฮะโอ้โหหนักอึ้งเลย ว่าหนักอะผมไม่รู้กี่กรัมอะแต่ผมว่าหนักอะ นี่นะครับ และที่สำคัญครับ 160 วัตต์นะครับ SuperVOOC นะฮะโอ้โห สุดติงนะครับ เป็น Type C นะครับ นี่ USB Type C นะครับ แล้วก็สายที่แถมมาให้ก็น่าจะเป็น USB C to C นะครับ แน่นอนแหละ เพราะว่ามันเป็นขั้ว Type C นะครับ ใช่ไหมวะ ไม่ได้แกะมาดู แต่น่าจะใช่แหละ เพราะว่าไม่อยากแกะมาก เพราะว่า อันนี้ก็เครื่องพี่ชายผมนะฮะ เดี๋ยวให้เขาไปแกะเอาเองนะครับ แต่ C to C แหละเนี่ยนี่เห็นไหม C to C แน่นอนนะครับ นี่นะครับ เป็น UK นะครับก็น่าจะเป็นเครื่อง UK นะ เครื่องนี้เครื่อง UK เลย เพราะว่าร้านเขาแจ้งผมว่าเขาไม่ได้แฝง ROM นะครับ คือมันเป็น ROM global มาเลยนะครับ อ่ะ เก็บไปก่อน เดี๋ยวให้พี่เขาไปแกะเอง อันนี้คือเครื่องพี่ชายผมเองนะครับ ที่วิ่งงานอยู่ด้วยกันนะครับ อ่ะ ก็ขออนุญาตเก็บเข้าที่ไปก่อน เดี๋ยวเราเอาเครื่องเรา เดี๋ยวเอามาแกะตัวเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อน ชึบ มาครับ เรามาดูตัวเครื่องกัน นี่นะครับ เวฟ อึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าครับ มันสวยมากเลยครับ ดูดีๆนะฮะ นี่เดี๋ยว ประกายครับ ดูประกายด้านหลังนะฮะ มันเป็น texture ด้านๆอะที่ผมสัมผัสนะ มันจะไม่ลื่นนะครับ มันจะแบบสากๆหน่อย คล้ายๆกระดาษทราย แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ แน่นอน ผมว่าเครื่องยุโรปแน่นอน เพราะว่ามันมีอย่างนี้ <laughs> ถ้าเครื่องจีนหรือเครื่องอะไรเงี้ย มันจะไม่มีสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ และนี่ครับกล้อง นี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ มีฟิล์มมาแล้วนะครับ มีฟิล์มติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็ พอใช้ไปสักพักก็ลอกออกแล้วก็ไปติดฟิล์มกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน แล้วก็ขอพูดก่อนว่า สำหรับสาวก OnePlus นะครับ อาจจะขัดใจนิดนึงสำหรับรุ่นนี้ มันไม่มีแถบสไลด์ไอ้ปุ่มเปิดปิดเสียงแล้วอ่ะ <laughs> Alert Slider ฉัน <laughs> หายไปแล้ว นะครับ นี่ครับ เป็น Oxygen OS นะครับผม โอ้โห อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ซิมเนาะ มันก็เลยยังเป็น เวลาวันที่แปลกๆอยู่นะฮะ นี่ครับ คุณดูวอลเปเปอร์นั่นสิ อย่างสวยขออนุญาตอีกทีขออีกที โอ้โหอลังครับผมบอกเลย เข้าที่ตั้งค่านะครับปึ๊บ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับอุปกรณ์ นี่ครับ ปิดไปก่อนเป็น Android เวอร์ชันเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปดูไม่ได้มีเครือข่ายไม่เป็นไรดูนี่ นี่นะครับ OnePlus 10T 5G นะครับเป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับนี่คือรหัสรุ่นนะครับ CPH 2415 นะครับ แรม8นะครับสามารถเพิ่มแรมได้นะนี่เพิ่มแรมได้ถึงเพิ่มได้อีก5กิกนะครับอีก5กิกเลยนะAndroid เป็น Android 12 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า ตัว OnePlus นะฮะ 10T เดี๋ยวเราเปิดดูกล้องก่อนนี่ครับ นี่คือกล้องนะฮะขออนุญาตนะครับลองถ่ายตรงนี้ดู นี่ครับเดี๋ยวผมเอารูปเปิดให้ดู นี่ครับดูครับ คมกริบ ผมบอกเลยคมกริบ งง ไม่คิดว่านี่หน้าผมตอนที่ผมไปรับของนะฮะ คุณดูสิว่านี่กล้องหน้านะครับ หนวดเนิร์ด คมกริบผมบอกเลยว่า เฮ้ย OnePlus 10T กล้องคุณจะดีไปไหน <laughs> เกินคาดเกินคาดนะครับบอกเลยเกินคาดไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้นะฮะ อ่ะ เอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ เลนส์ ultra wide ยังไม่ได้ลองเลนส์ ultra wide ให้ดู ก็ไม่ค่อยต่างมั้ยได้ต่างอยู่อะ อ๋อนี่ซูมอ่าฮะ ultra wide ก็ต่างอยู่นะ พอกดตรงนี้ต่าง ต่างอยู่ต่างอยู่ นะครับนี่ของผมเป็นโต๊ะจะรกๆหน่อย ขออนุญาตซูมเข้าไปดูก่อน เลนส์ ultra wide เอาเรื่องครับ ถ้าดูจากในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นครับแต่ว่าดูจากหน้าจอของมันเองแล้วนี่คือเอาเรื่องครับคุณผู้ชมผมบอกเลย โอ้โห 7T กับ8ในมือนี่สั่นเลยครับผมบอกเลยเห็นนี่ กล้องดีจัด นะฮะ เอาว่าเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการแกะกล่องนะฮะแล้วเดี๋ยว ได้อะไรมาแล้วเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูใหม่เพราะเครื่องนี้เดี๋ยวผมก็รอเคสมาส่งเพราะว่า มันไม่มีเคสแถมมาให้ครับตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นเครื่องของเครื่องจีนเครื่องจีนเนี่ยเขาจะมีเคสแถมมาให้ใช่ไหมครับแต่สรุปว่า ร้านเขาเอาเครื่อง UK มาให้ มันเลยไม่มีเคสแถมมาครับเราก็เลยต้องสั่งเคสก่อน เพราะว่า บอกตรงก็ไม่กล้าไปใช้จริงๆถ้าไม่มีเคสวิ่งงาน LINE MAN Robinhood นี่ มันต้องยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกแล้วเดี๋ยว เป็นรอยแน่นอนครับไม่กล้าใช้ครับก็เลยคุยกับพี่ๆเขาว่าเฮ้ยเอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> รอเคสมาก่อนนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวก็เลยเอามาแกะกล่องรีวิวให้ดูก่อนนะครับสำหรับเจ้า OnePlus 10T ครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ